สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกรซน้องกาย
อยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่เพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คือตรงร้านกาแฟ
ค่ะ
The Front ค่ะ ตรงไร่ BN นะ
เขาเรียกว่า Flower Front by BN นะฮะ
ดอกไม้ช่วงนี้นะคะ ที่เรามาเที่ยวกันอ่ะเดือนพฤศจิกายนถึงช่วงต้นปีเขาจะมีทุ่งดอกไม้เป็นดอกคอสมอสค่ะ
เขาค้อค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอคะ
นี้เราก็เลยพามา
อันนี้ค่าเข้าเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่าเข้าคนละ20 บาท
อ๋อแม่แอนจะเก็บดอกไม้ให้ดูเหรอคะวันนี้
ไม่ฉี่กลางทุ่งเลยไม่ใช่
<laughs> ส่วนพ่ออินนะคะจะเล่นว่าวให้ดูนี่
หนูเล่นว่าเป็น
<laughs> โอเคไหม เด็กๆใครอยากเล่นว่าวไหมฮะ
ห
ฮะ
นูจะ
เอาตัวไหน
แต่ว่าหนูเล่นไม่เป็น
สีแดงอ่ะ
สองตัวลดไหมตัวใหญ่อ่ะลดไม่ได้ราคา
โอ้เขา
สองตัว
อันนี้ตัวใหญ่อ่ะ160อ่ะตัวเล็ก
หนูอยากเอาสีฟ้า
เอาสองตัวเลยลด300ได้ไหม
ลดนิดเดียวเองอ่ะ นะนิดหน่อยนะ
ได้ความแล้วค่ะทุ่งคอสมอสมันคือดอกดาวกระจายนั่นเองก็
อ๋อดาวกระจายค่ะ
ง่ายๆนะคะ
ดาวกระจายที่นินจาปลาใช่ไหมคะ
ฮะ
ดาวกระจายใช่ไหมคะ
อ๋อ
เมื่อเช้าหนูยังปลาเล่นอยู่เลย
นี่เขามีขายด้วยนะซองละ35
ฮะ
บาท3 ซอง 100
ทำอะไรคะเนี่ย
เอาไปปลูกเผื่อใครแบบชอบอะไรเงี้ยก็เอาไปปลูกได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราปลูกไม่ได้หรอก
อ๋อ แม่แอนปลูกไม่ได้หรอคะแม่แอนเนี่ย
มือร้อนค่ะปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยสักอย่าง เดี๋ยวรอก่อนนะคะตอนนี้เขากำลังโทรไปต่อรองราคา
เรียบร้อยค่ะจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วเด็กๆเป็นไงฮะของกายสีอะไรครับกาย
แดง
สีแดงของเกเจ๊เกตสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าโอ้โห
มันคือด้านไหนกัน
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันเด็กๆชักว่าวกันจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้โหไปแล้วค่ะ
ระวังหดมือนะจับดีๆนะ มันไกลยาวเกิน
ดูไปดูแล้วค่ะ
หนูทำไงอะป๊าป๊าหนูเล่นไม่
จับมือข้างนี้พอแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหมาช่วยหมาเก่งมากเมื่อกี้ต้านลมลูกต้านลม
อย่างนี้
ต้านลมเหรอ
โอ้ดูของกายไปนู่น เฮ้ยอย่าให้ยาวนัก มันเฉียง ไปนู่นแล้ว
ไปไม่ได้อะของหนูอะ
กายปล่อยก่อน โอ้ยเด็กๆ
โอ้โหของกายอะวิ่งไปนู่นอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
วิ่ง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 เกตวิ่งดิปล่อยมันไม่เป็นไรปล่อยเชือกเลย เกตปล่อยเชือกดิปล่อยไปปล่อยว่าวไปปล่อยว่าวจะให้มันบินวิ่งเอาไปเลยปล่อยค่อยปล่อยเชือกเอาได้แล้ว ได้แล้วเอาเกตปล่อยเชือกดิมอง ไปไหนแล้วมองดิมองว่าวดิไปไหนมองว่าวก่อน ปล่อยเชือกไปอีกปล่อยเชือกไปอีก
ตลกกายจับอย่างนี้
ได้แล้วอ่ะ
จับกำที่ได้จับกำที่ได้
โอ้ดูของกายค่ะไปนู่นแล้ว โอ้โห
กำที่ได้ ถ้ามันจะลงนะกายก็แค่ชูมือเปลี่ยนทิศทางแค่นั้นแหละไม่ต้อง
ไป เอาของเจเจลงไปแล้วเอาไหม
ไปเดิน
เอาลงไปแล้วค่ะ
โอ้ยกลับมาเนี่ยเดินกลับมา
มีความสนุกอะดอกไม้ลืมไปหมดแล้วตอนนี้
ลากกลับมาดีกว่า
เกตค่ะ เกตเล่นว่าว เป็นไงคะได้ไหมคะหมอเกต
พอมองแล้วมันไม่ได้
ปล่อยไปนิดนึง ยังเล่นกันไม่เป็นนะฮะข้างหน้าเรามีทุ่งดอกไม้แล้วค่ะ โอ้ ตรงนั้นดอกไม้สวยจังเลย มองว้าว มาดามแอนค่ะมาดามแอน ไหวไหมฮะมาดามแอนฮะ เคยเล่นไหมเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเล่น
ป้าเคยเล่นคนเดียว
โอ้ ป๊าป๊างานถนัดเลยนี่มา
ปล่อย
โอ้ได้แล้วค่ะเคสได้แล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โห ต้องชักมันหน่อยหนึ่งชัก <laughs> เล่นยังไงคะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดูกับดอกไม้แล้วค่ะโอ้สวยไหมใครสุว่าสวยเบนบอกนะฮะ หมุนใหญ่เลย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ นี่ดอกอะไรนะฮะ
ดอกดาวกระจายหรือดอกคอสมอสค่ะ
อ๋อเหรอฮะแล้วสีส้มๆเนี่ยเหลืองๆนั่นอะไรฮะ
เหมือนกันแค่สอง
อ๋อเหรอ2,000เหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
อันนี้มันก็แปลกนะมันแบบต้นหนึ่งได้หลายสีเลยอะหรือว่ามันต้นละสีวะ แต่ว่าสวยมากค่ะก็ถ้าใครนะคะอยากมาก็มาได้ช่วงแบบปลายปีถึงต้นปี
กำลังบานเลยค่ะกำลังบาน
ที่ไร่ BN
ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะคนถ่ายรูปกันเต็มนะฮะ
นี่ถือว่าน้อยนะ
เหรอ
บางช่วงเห็นรูปแบบโอ้ยมันเยอะ
ทำอะไรฮะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นดีกว่านะตรง
ไปหาที่เล่นว่าว
เกสปล่อยได้แล้วค่ะโอ้ มองว่าวค่ะมองว่าว ได้ไหมฮะ <laughs> กายโอ้โหกายขึ้นแล้วครับโอ้โอ้ โอ้โอ้ระวังระวัง โอ้ โอ้ <laughs> ล่วง มา ลมไม่ดีไม่มีลมอ๋อกาเกตได้แล้วค่ะปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยเชือกอีกหน่อยปล่อยเชือกอีกหน่อย เกตมองว่าวมองว่าว ได้แล้วครับโอ้โห โอ้ไปดูแล้วเอาเกตได้ไหมโอ้เกตได้เหมือนกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ได้ไหมล่วง เล่นว่าวหมดแรง ฮะ สนุกอ่ะโอเค ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวเพชรบูรณ์กันนะคะวันนี้บ๊ายบายดีกว่าค่ะ เกตบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายอย่างนู้นละ
ล้น
เอาหล่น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 
หมดแรงไหม
หล่น เหนื่อย
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย